โทมัส ทูเคิลเฮดโค้ชของเชลซีแจ้งข่าวร้ายในงานแถลงความพร้อมก่อนพบกับแมนซิตี้เสาร์นี้ ว่านอกจากตัวรุกคริสเตียน พูลิซิชที่ยังเจ็บข้อเท้าและยังจะไม่สามารถใช้งานเมสันเมาท์มิดฟิลด์ตัวเก่งอีกราย สวนทางกับโกมือหนึ่งที่น่าจะกลับมาเป็นของเอดูอาร์เมนดี้ เมสันเมาท์เดี้ยงจากเกมคาราบาวคัพรอบ 3 ที่ดวลจุดโทษชนะแอสตันวิลล่าหลังจากเสมอในเวลาปกติ 1-1 โดยแม้การไม่รุนแรง แต่ก็ไม่ฟิตเกินกว่าจะส่งแข่งบิ๊กแมตช์ต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ อย่างไรก็ตามยังพอมีเรื่องดีเมื่อในด่านเมนดี้หายเจ็บโคนขาหนีบกลับมาเป็นตัวเลือกได้แล้วคริสเตียน พูลิซิชยังไม่สามารถแข่งและสำหรับเมสันเมาท์ก็ยังเร็วเกินไปเช่นกัน เขาเจ็บเล็กน้อยมาจากเกมกับแอสตันวิลล่าการฟื้นตัวถึงเวลานี้พัฒนาไปมากเป็นกระบวนการที่ดีแต่ยังไม่ดีพอที่จะพร้อมสำหรับวันเสาร์ โทมัส ทูเคิลกล่าว หมอนั่นดูผิดหวังมากเพราะระหว่างเกมไม่รู้สึกใดๆ เขาแข่งทั้งที่บาดเจ็บแถมยืนระยะจนจบ มั่นใจเต็มเปี่ยมสำหรับการยิงจุดโทษ ว่ามันคือการดวลเป้าที่สำคัญดังนั้นพอรู้ว่าเดี้ยงภายหลังทุกคนจึงแปลกใจกันหมด ขั้นตอนการฟื้นฟูของเขาที่เริ่มไปแล้วนับว่าสำคัญมาก อันที่จริงหมอนั่นก็อาจจะเล่นไหวหากบอลเตะช้าลงไปอีกหนึ่งวัน แต่นั่นก็จะทำให้เมสันเมาท์หงุดหงิดรวมถึงทีมเราด้วยเพราะตั้งใจที่จะส่งแข่ง ก็เหมือนเดิมหาทางแก้ไขปัญหากันไปโดยไม่สำคัญว่าเมาท์จะมีบทบาทแค่ไหน แล้วหาทางพาเจ้าตัวกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ การขาดเมาท์ส่งผลต่อวิธีการเล่นของเชลซีแน่นอนเพราะปกติ ยืนอยู่ในระบบ 3-4-2-1 ใช้คู่เบอร์ 10 อย่างเมสันเมาท์กับไคฮาเวิร์ด แต่พอแข้งผู้ดีเดี้ยงไป ก็อาจจะเป็นการชิงโอกาสของทีโมแวร์เนอร์หรือฮาคิมซีเยก สโมสรฟุตบอลเชลซีทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวแสดงความสนใจที่จะคว้าตัวมาไทเดลิกปากหลังทีมชาติฮอลแลนด์ หลังพวกเขาล้มเหลวในแผนซิลชวนสกุนเดจากเซบีย่าในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา ลูกทีมของทูเคิลออกสตาร์ทฤดูกาล 2021 ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยรั้งตำแหน่งจ่าฝูงบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกร่วมกับลิเวอร์พูล แต่ยังคงมีแผนการที่จะเสริมแกร่งขึ้นไปอีก หลังจากที่พวกเขาถูกเซบีย่าปฏิเสธข้อเสนอมูลค่า 43 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวคุนเด้ รายงานจากเดลี่เมลระบุว่าสิงห์บลูอยู่ระหว่างพิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าเดลิกจากพลพรรคไอ้มะลาย เมื่อค่าฉีกสัญญา 130 ล้านปอนด์ของปากหลังวัย 22 กำลังจะมีผลในช่วงซัมเมอร์นี้ สถานการณ์ดังกล่าวขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของอันโตนิโอ รูดิเกอร์ เซนเตอร์แบ็กชาวเยอรมันวัย 28 ของสิงห์บลูว่าจะขยายสัญญาในการเล่นในถิ่นเชลซีออกไปอีกหรือไม่ เมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของเจ้าตัวกับต้นสังกัดจะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์นี้ โดยเจ้าตัวตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบิ๊กทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิก ปารีสแซงต์แชร์แมงและเรอัลมาดริด สื่อดังกล่าวชี้ว่าการปล่อยเคิร์ตซูมาออกจากทีมไปสู่เวสต์แฮม และการที่เตียโกซิลวาปากหลังคีแมนอายุถึง 37 ปีเข้าไปแล้ว ทำให้ทูเคิลเร่งแผนการเสริมนักเตะในตำแหน่งดังกล่าว ยูเลียน นาเกลมัน ผู้จัดการทีมบาเยิร์นมิวนิกออกโรงให้สัมภาษณ์ต่อหน้าสื่ออย่างจริงจังแล้ว หลังตกเป็นข่าวลือว่ากำลังจะดึงตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์ยอดกองหลังจากเชลซีมาเสริมทัพเสือใต้ในอนาคตอันใกล้ สัญญาฉบับปัจจุบันของปากหลังทีมชาติเยอรมันกำลังจะหมดลงในอีกประมาณ 10 เดือนข้างหน้า ส่งผลให้เขาสามารถเจรจากับสโมสรอื่นล่วงหน้าเพื่อย้ายทีมได้ฟรีตั้งแต่ 1 มกราคม 2022 เป็นต้นไป นั่นทำให้สื่อกีฬาเล็กใหญ่จากทั่วโลกต่างเชื่อสุดๆว่า บาเยิร์นมิวนิกเป็นสถานีต่อไปที่รูดิเกอร์ให้ความสนใจอยากไปค้าแข้งด้วย จนโหมกระแสข่าวลือหนักตลอดเดือนที่ผ่านมา โดยส่วนตัวผมไม่ได้มีนิสัยชอบพูดถึงนักฟุตบอลของสโมสรอื่นเท่าไหร่นัก เพราะอยากให้เกียรติสัญญาที่พวกเขาเหล่านั้นมีกับต้นสังกัดปัจจุบันอย่างสูงสุดก่อนเป็นอันดับแรก ถึงแม้รูดิเกอร์จะยังไม่ได้ตัดสินใจต่อสัญญาใหม่กับเชลซี แต่เขาก็ยังเป็นคนของสโมสรแห่งนั้นอยู่เหมือนเดิม แถมนี่ไม่ใช่เวลามาพูดเรื่องการซื้อขายย้ายทีมด้วย โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดนักเตะปิดอยู่แบบนี้ สิ่งเดียวที่ผมสามารถทำได้ก็คือเอ่ยคำยกย่องชื่นชมรูดิเกอร์ ในฐานะนักฟุตบอลสัญชาติเยอรมันที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ ซึ่งต้องมอบเครดิตให้กับโทมัส ทูเคิลที่ยกระดับคุณภาพนักเตะจากบ้านเราขึ้นไปจนสูงสุดได้แบบนี้ ทิโม แวร์เนอร์กองหน้าของเชลซีเผยเหตุผลที่ไม่ได้เป็นหนึ่งในแข้งที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษในเกมคาราบาวคัพที่ทีมเอาชนะแอสตันวิลล่าเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ แข้งทีมชาติเยอรมันอยู่ในสนามเต็ม 90 นาที เป็นคนโหม่งประตูให้ทีมขึ้นนำก่อนสกอร์จะจบลงที่ 1-1 ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ ก่อนที่เชลซีจะเป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์รวม 4-3 อย่างไรก็ตามในรายชื่อนักเตะที่ยิงจุดโทษนั้น ไม่มีชื่อของติโม แวร์เนอร์อยู่ในลิสต์ ซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนั่นเอง ผมมีอาการบาดเจ็บที่น่องเล็กน้อยแต่เปลี่ยนตัวได้แค่ 3 คน ผมไม่อาจจะโดนเปลี่ยนตัวได้แล้ว แต่เมื่อคุณมีนักเตะที่ฟิตในสนามมันก็ดีกว่าที่จะให้พวกเขาทำหน้าที่มากกว่าที่จะเป็นผม อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ปราการหลังของเชลซียืนยันว่า ไม่ได้แอบติดต่อเจรจากับทีมอื่นๆตามที่มีข่าวออกมา เพราะมีเพียงการเจรจากับต้นสังกัดเท่านั้น กองหลังวัย 28 เหลือสัญญากับเชลซีไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2022 โดยช่วงที่ผ่านมามีรายงานว่าเรอัลมาดริดกับบาเยิร์นมิวนิกแสดงความสนใจกองหลังชาวเยอรมันรายนี้ นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าแข้งทีมชาติเยอรมันได้แอบไปเจรจากับทีมอื่นไว้ล่วงหน้า ซึ่งตัวนักเตะยืนยันว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้น แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่ากำลังพิจารณาถึงอนาคตของตัวเองอย่างถี่ถ้วน สำหรับผมนี่เป็นกระบวนการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในเส้นทางอาชีพ ดังนั้นผมจะไม่รีบร้อน โดยส่วนตัวแล้วไม่ได้คุยกับทีมอื่นๆนอกจากเชลซี ที่ผ่านมามีรายงานว่าเชลซีกำลังพยายามติดต่อเจรจาสัญญากับรูเดเกอร์ เนื่องจากแนวรับรายนี้สร้างผลงานได้อย่างแข็งแกร่งและเป็นแกนหลักของสโมสร แต่ยังติดปัญหาเรื่องรายละเอียดต่างๆที่ยังไม่ลงตัว เชลซีต้องออกแรงจนถึงการดวลจุดโทษกว่าจะผ่านแอสตันวิลล่าในเกมคาราบาวคัพรอบ 3 ไปได้ แม้ใน 90 นาทีจะมีหวาดเสียวเสี่ยงต่อการร่วงตกรอบเหมือนกัน แต่ในช่วงดวลจุดโทษเมื่อผู้มาเยือนพลาดก่อน 2 จาก 3 คนแรกก็เลยดูผ่อนคลายมากขึ้นไปหน่อย ไม่ว่าจะอย่างไร พลพรรคสิงห์บลูก็สามารถตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จ โดยมีเซาท์แฮมป์ตันเป็นคู่แข่งในรอบต่อไป ถ้วยเล็กถ้วยน้อยอะไรก็เอาไว้ก่อน อย่างน้อยการมีแชมป์ไม่ว่าจะรายการไหนก็ดีกว่าจบซีซั่นด้วยมือเปล่า ไม่น่าแปลกสำหรับการจัด 11 ผู้เล่นคนแรกของโทมัส ทูเคิลที่ต้องการหมุนเวียนผู้เล่นในแข้งตัวสำรองให้ได้ลงสนามรายการนี้ ซึ่งปกติใครๆก็ทำกันอยู่แล้วคริสเตียน พูลิซิชยังมีอาการบาดเจ็บไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้ และเกมนี้ทีมเล่นในระบบ 4-3-3 เกปา อาริซาบาลากายังได้เฝ้าเสาต่อไปหลังจากเป็นตัวจริงในเกมกับสเปอร์ รีซ เจมส์ที่ติดโทษแบนจากเกมลอนดอนดาร์บี้ลงยืนแบ็คขวา ชาโลบ้ากับมาลองซาคุมเซนเตอร์ แบ็คซ้ายเบนชินเวลลงทำหน้าที่ แดนกลางกองเต้ฟิตพอที่จะเป็นตัวจริง ประสานงานกับรูเบน ลอฟตันชีกและซาอูยีเกตที่ประเดิมสนามได้อย่างน่าผิดหวังในเกมกับแอสตันวิลล่า ก่อนหน้านี้ในศึกพรีเมียร์ลีก ส่วนแนวรุกคาร์ลมาสันโอดอย ฮาคิมซิเยก ติโมแวนเนอร์เป็น3ประสาน เริ่มเกมมาโอกาสแทบลุ้นประตูไม่มีให้เห็น ทั้งเชลซีและแอสตันวิลล่าต่างอาศัยการบีบเกมสูงตั้งแต่หน้าเขตโทษของคู่แข่งทำให้การตั้งเกมเป็นไปได้อย่างยากลำบาก แน่นอนว่าประสบการณ์จากความพ่ายแพ้ที่นี่ในเกมที่แล้วในพรีเมียร์ลีกของผู้มาเยือน ทำให้พวกเขารู้ว่าควรจะเล่นยังไงในการป้องกันการเสียประตู วิลล่าน่าจะได้ประตูจากจังหวะสวนกลับนาทีที่ 8 ซึ่งทางมอร์กางซาซอง ไหลบอลให้กับแคเมรอนอาร์เชอร์ได้ยิงคนเดียวในเขตโทษด้านขวา แต่กลับซัดข้ามคานไปแบบไม่ได้ลุ้นอะไร โอกาสของเชลซีต้องรอถึงนาทีที่ 23 เอ็งโกโลกองเต้เปิดจากขวามากลาง ซาอุยิเกสเบียดโมง แต่บอลก็หลุดกรอบออกไป ทั้งคู่มีโอกาสลุ้นประตูเหมือนกันในนาทีที่ 37 ฮาคิมซีเยกลากบอลไปทางขวา ก่อนหาช่องกดด้วยซ้าย ผู้รักษาประตูล้มตัวเซฟไว้ได้ และก่อนหมดเวลา1นาทีที่วิลล่าน่าจะออกนำ เบอร์ทานตาโอเล่แทงให้กับคาเมรอนอาร์เชอร์ได้ยิงคนเดียวแต่ไปติดเซฟของอาริซาบาลากา บอลกลับมาเข้าทาง ชุกเวมูเอกายิงซ้ำ ในขณะที่เกปาหมดสิทธิ์ไปแล้ว แต่รีซ เจมส์ลงไปคุมเส้นสกัดออกมาได้อย่างหวุดหวิด หลังสกอร์ไม่ขยับในครึ่งแรกโทมัส ทูเคิลขยับเปลี่ยนคนแรกในช่วงพักครึ่งด้วยการเอาเมสันเมาท์ลงมาเล่นแทนกองเต้ทันที